เขา บ่ได้ขึ้นเขานี่อยู่บ่ได้อยากขึ้น แม่นช่วงนี้โคโรนาระบาดเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นเขาเก็บผักชมดอกไม้เนาะจ้ะ ช่วงนี้เห็ดก็ออกแล้วสิเป็นเห็ดอันโมรีเนาะจ้ะเนาะ ที่ออกช่วงเดือนเมษาพฤษภาจ้ะพี่น้อง เห็ดชนิดอื่นก็ต้องรอจักคราวหนึ่ง แดดมาฝนมากอะสิได้เก็บเร็วๆนี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศดีคักนี่ อันนี้เขาเฮ็ดเป็นฟาร์มแล้วจ้ะ ฟาร์มเลี้ยงงัวอยู่บนเขาสูงๆ โอ้ยนกมันเสิร์ชกิน มันเสิร์ชลงกินหยังบุ
กินหนูกินไส้เดือน
แม่น
กินแมง
นี่จ้าพี่น้อง ผักฟันสิงโตนะจ๊ะกำลังออกใหม่ๆ หลังจากหิมะละลายไปแล้วเขาก็สิผุดขึ้นมาใหม่ๆแบบนี้กำลังกินแซ่บจ้าพี่น้องนี่ซ้ำนี่บ่ขมนะจ้านี่มื้อนี้สิเอาไปเฮ็ดซอสกินแล้วก็กินกับตำบักหุ่งนะจ้าเนาะนี่จ้าเก็บจังซี่ ใส่ถุงมือนำเพราะว่ามันสิมียางเนาะจ้าเนาะยาง ล้างออกยากๆในมือนี่
แม่นมัน
ใส่ถุงมือสะดวกกว่าเนาะจ้าเนาะ
เฮ็ดซอสแซ่บๆอร่อยอร่อย
นี่กำลังพอกินแล้วจ้ะออกใหม่ๆ
โควิด-19 มันก็บ่ได้มีข้อดีดอกแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้มาสัมผัสธรรมชาติหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะ
แม่น มันเฮ็ดให้เรามีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น
เชื่อบ่ มันเฮ็ด
มีเวลาได้
ให้เราเรียนรู้ที่สิเอาตัวรอดได้คือจั่งเราเข้าห้างเราย้านติดเชื้อโรคเราสิกินผักอันใดอิหยังที่มันมีนำธรรมชาติก็มีเราก็มาหาเอา
แม่น นี่ แม่นผักแบบนี้
แล้วก็ปลอดสารพิษพร้อม
บ่ แม่นบ่ต้องซื้อบ่ต้องหาแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีโรคระบาดเนาะเราก็เอาตัวรอดได้เนาะเป็นภูมิปัญญา
แม่น
ชาวบ้านเนาะ กินได้อีหลีจ้าพี่น้องปลอดภัยแล้วก็บ่ขม
แม่น
ผู้มักกินขมก็ต้องเก็บต้นใหญ่กว่านี้เนาะจ้าเนาะ นี่กำลังขึ้นงามๆเลย
เสือตัวนี้มันคัน
เก็บผักแล้วพี่น้องกะกลับเมื่อกินข้าวจ้า ผักได้หลายล่ะ เมื่อไปหาตำบักหุ่งกิน รับต้องหนีเนาะ
จ้า
เบิ่งแหน่จ้าพี่น้องปลาสดๆลูกโคลตกมาสดๆจ้าจากแม่น้ำธรรมชาติ เอามาย่างกินกับตำบักหุ่งพี่น้องลงจากเขามากินข้าวปลา อยู่ชาเล่คือเก่าละจ้านี่ ตำบักหุ่งกินฉลองพี่น้อง 1,000 Subscribe นะจ้าเนาะมากินนำกันทุกผู้ทุกคนจ้าพี่น้อง หอมคักหอมแน่ มื้อนี้เป็นวันที่ 10 พฤษภาคมวันอาทิตย์เนาะจ้าเนาะเป็นวันแม่ของสวิตจ้าพี่น้อง ป้ากับน้องปันก็ไปซื้อเค้กมาให้นิดแต่เช้าเลยมื้อเช้าเพิ่นตัวมามองว่านั่นสิไปถิ่มขยะกันเนาะจ้านี่ก็บ่ได้คิดหยังลืมไปพอมาเป็นวันแม่เนาะจ้าเนาะเพราะว่าเด็กน้อยหยุดเรียนก็เลย บ่ได้นั่น บ่ได้จำวันที่ปานใดเนาะจ้าเนาะปันพอดีป้าเพิ่นจำได้ก็น้องปันก็จำได้เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็เลยไปซื้อเค้กมาให้มื้อเช้านี่จ้าเป็นวันแม่จ้าพี่น้องสุขสันต์วันแม่ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้าเนาะในแถบยุโรปนะสิเป็นวันแม่ช่วงอัน มื้อเดียวกันวันที่ 10นี่เนาะจ้าเนาะน่าสิทั่วทุกประเทศทั่วยุโรปนะจ้าเนาะนิดบ่แน่ใจเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าอยู่สวิตวันแม่จ้ามื้อนี้ก็ได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะจ้าเนาะเป็นเค้กที่เพิ่นเอามาให้เนาะจ้าเนาะ จังได๋ก็มื้อนี้สิมาขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้าที่ติดตามให้กำลังใจกันคอยสนับสนุนกันแล้วก็ อยู่นำกันมาจนปานนี้เนาะจ้าเนาะตอนนี้ช่อง Nittaya carving เนาะจ้าเนาะแม่บ้านสวิตตอนนี้มาถึง 1,000 Subscribe แล้วจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า พาไปป่าพาไปดงกะมาติดตามกันสิพาไปเก็บเห็ดเนาะจ้าเนาะใครถ้ามักเบิ่งเก็บเห็ดเก็บผักจังซี่เนาะจ้าเนาะติดตามกันเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปจริงๆน่ะป่าสวิตน่ะเป็นป่าน้อยจ้ะพี่น้องป่าน้อยเห็ดก็สิบ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่า นิดก็รู้จักพี่ดอกไม้เนาะจ้าเนาะแล้วก็เพิ่นก็รู้จักป่าเห็ดจ้าก็เลยได้พออาศัยไปเก็บนำเพิ่นเนาะจ้าเนาะติดตามกันไว้จ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดไปเก็บผักกันชีวิตบ้านๆเนาะจ้าเนาะคนไทยเฮามาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะจ้าเนาะอยู่กันแบบนี้จ้าอยู่ง่ายๆบ่ได้หรูหราไฮโซบ่ได้มากมายหยังเนาะจ้าเนาะชีวิตพอเพียงนี่ก็ปลูกผักปลูกหญ้ามื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องจ้ามาขอบคุณ 1,000 Subscribe ที่ติดตามกันเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวจังไดก็รอเบิ่งคลิปต่อไปนะจ้าเนาะนิดมาอัปเดตสวนให้ส่วนคลิปนี้สิเป็นคลิปสั้นๆจ้าพี่น้องมาเว้ากันพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งป้าๆกับน้องปันเฮ็ดหยังให้มามองจ้ามื้อนี้